ในโลกที่เต็มไปด้วยปีศาจมากมายที่เกิดจากความกลัวของมนุษย์ที่มีต่อแนวคิดต่างๆไม่ใช่แค่กับสิ่งของแต่รวมไปถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างอารมณ์ความรู้สึกอนาคตหรือรวมไปถึงความตายแนวคิดต่างๆเหล่านี้ยิ่งชื่อของพวกมันส่งผลต่อความกลัวของมนุษย์มากเท่าไหร่ปีศาจที่เป็นเจ้าของชื่อนั้นก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นตามไปด้วยและเพราะในโลกที่มีแต่ปีศาจมากมายขนาดนี้อาชีพนักล่าปีศาจจึงได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อส่งปีศาจกลับไปลงนรกที่เป็นบ้านเกิดของพวกมันแต่แค่มนุษย์ธรรมดาจะไปมีปัญญาสู้พวกปีศาจที่มีพลังเหนือธรรมชาติได้ยังไงล่ะถ้ามนุษย์ไม่มีพลังเพียงพอที่จะสู้กับพวกปีศาจได้ก็ใช้พลังของพวกมันจัดการพวกมันซะก็พอแล้วนี่นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มนุษย์สู้กับพวกปีศาจได้ครับเพราะมนุษย์สามารถทำสัญญากับปีศาจเพื่อใช้พลังของพวกมันได้ถึงจะต้องแลกด้วยเลือดเนื้อหรืออายุขัยพวกเขาก็จะทำมันและในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงพันธสัญญาทุกฉบับที่เกิดขึ้นในเรื่อง Chainsaw Man กัน แต่ก่อนอื่นครับก็ขอเตือนไว้อย่างเช่นเคยว่าในคลิปนี้มีสปอยเนื้อหาของ Chainsaw Man หลายส่วนที่สำคัญถ้าใครไม่พร้อมที่จะไปฟังเนื้อหาในส่วนตรงนี้ผมก็ขอให้ทุกคนปิดคลิปนี้ลงไปก่อนได้เลยครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสหรือรับรู้เนื้อหาในส่วนของตรงนี้แล้วแต่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เชิญไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ ข่าวดีตอนนี้ช่องของผมมีระบบสมาชิกแล้วนะครับโดยมีทั้งหมดสองระดับดังนี้ระดับที่หนึ่งผู้ศรัทธาคุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายอย่างการได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครแถมยังมีกลุ่มห้องแชทสำหรับผู้ศรัทธาและป้ายผู้ตื่นรู้ที่ติดอยู่ข้างชื่อของคุณนอกจากนี้รายชื่อของพวกคุณจะปรากฏขึ้นในท้ายคลิปวิดีโอของช่องผมด้วยและในระดับที่สองอัครสาวกในระดับนี้นอกจากคุณจะมีทุกสิทธิ์ของระดับก่อนหน้าแล้วคุณยังมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอและช็อตที่สร้างขึ้นมาเพื่อระดับอัครสาวกโดยเฉพาะและคุณยังมีสิทธิ์โหวตหัวข้อคลิปในอนาคตได้อีกด้วยลองคิดดูสิครับคุณจะได้เป็นถึงอัครสาวกด้วยเงินเพียงแค่ห้าสิบบาทและรออะไรอยู่ล่ะครับมาเป็นลัทธิเดียวกันเถอะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาสัญญาของปีศาจแต่ละตัวผมขออธิบายสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับระบบสัญญาระหว่างมนุษย์และปีศาจในโลกของ Chainsaw Man ก่อนนะครับในเรื่องนี้ปีศาจและมนุษย์สามารถทำสัญญากันได้โดยต้องมีการแลกเปลี่ยนบางอย่างตามเงื่อนไขที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสนอมาซึ่งสัญญาจะมีผลเฉพาะเมื่อทำกับมนุษย์เท่านั้นปีศาจกับมนุษย์ปีศาจจะไม่สามารถทำสัญญาระหว่างกันได้มนุษย์ที่ทำสัญญากับปีศาจจะสามารถสื่อสารกับปีศาจที่ตัวเองทำสัญญาด้วยได้ผ่านพลังของมันหรือวัตถุที่เกี่ยวข้องกับปีศาจตัวนั้นๆพลังที่ได้รับมาจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งที่มนุษย์ยอมแลกกับปีศาจตัวนั้นครับทั้งนี้การทำสัญญากับปีศาจมันก็มีหลายแบบหลายประเภทโดยผมจะมาเรียงบอกเนื้อหาสัญญาของปีศาจแต่ละตัวในเรื่อง Chainsaw Man ตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวล่าสุดที่โผล่ออกมาโดยจะโฟกัสแค่เนื้อหาในสัญญาเท่านั้นนะครับและเนื้อหาของแต่ละสัญญาจะเป็นยังไงบ้างเชิญไปฟังกันได้เลยครับ สัญญาฉบับแรกที่ปรากฏขึ้นให้เราได้เห็นคือสัญญาของเดนจิและปีศาจเลื่อยยนต์ครับ เนื้อหาสัญญาคือเดนจิจะยอมมอบเลือดของตัวเองให้เพื่อช่วยโปจิตะแลกเปลี่ยนกับโปจิตะจะต้องช่วยเดนจิด้วยเหมือนกัน หลังจากนั้นโปจิตะก็ช่วยเดนจิฆ่าปีศาจตามที่พวกแก๊งยากุซ่ามันสั่งอะครับ ถึงในสัญญาคือให้โปจิตะช่วยเดนจิ แต่ก็ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนครับว่าให้ช่วยนี่ช่วยอะไรบ้าง สรุปคือช่วยทุกอย่างเลยครับ ทั้งช่วยฆ่าปีศาจช่วยตัดต้นไม้หรือช่วยเป็นเพื่อนกับเดนจิ แต่โปจิตะก็รักเดนจิจริงๆ ถึงไม่มีในเรื่องสัญญาเข้ามาเกี่ยว โปจิตะก็จะช่วยเดนจิอยู่ดี และต่อมาเดนจิและปีศาจเลื่อยยนต์ก็ยังมีการทำสัญญาครั้งที่สองกันด้วยครับ ในตอนที่เดนจิถูกพวกซอมบี้สังหาร โปจิตะก็ได้ช่วยเดนจิไว้ครับ ในสัญญาคือโปจิตะจะยอมเป็นหัวใจดวงใหม่ให้กับเดนจิ แลกเปลี่ยนกับเดนจิจะต้องทำตามความฝันที่จะมีชีวิตอย่างปกติให้โปจิตะได้เห็นครับ สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจซอมบี้และพวกยากุซ่า เนื้อหาสัญญาคือปีศาจซอมบี้จะมอบพลังของมันให้พวกแก๊งยากุซ่า แต่ด้วยช่องโหว่ของสัญญาที่ค่อนข้าง แบบสุ่มให้กับปีศาจจิ้งจอก จะสามารถเรียกส่วนหัวของปีศาจจิ้งจอกออกมาโจมตีได้ นักล่าปีศาจคนอื่นๆที่ทำสัญญากับปีศาจจิ้งจอกก็สามารถเรียกชิ้นส่วนของปีศาจจิ้งจอกออกมาโจมตีได้เหมือนกันครับ จะเป็นส่วนขาหรือส่วนหางของจิ้งจอกก็แล้วแต่ในสัญญา แต่มีเฉพาะส่วนหัวเท่านั้นครับที่คนหล่อๆสามารถใช้ได้ เพราะปีศาจจิ้งจอกชอบคนที่หน้าตาดีครับ ต่อมาคือสัญญาของปีศาจนิรันดร์และฮิเมโนะครับ เนื้อหาสัญญาคือปีศาจนิรันดร์จะปล่อยทุกคนให้กลายเป็นอิสระ แลกเปลี่ยนกับพวกเขาจะต้องส่งตัวเดนจิให้ปีศาจนิรันดร์กิน แต่สัญญานี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะอากิไม่ต้องการให้เดนจิตายครับ สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจผีและฮิเมโนะครับ เนื้อหาสัญญาคือฮิเมโนะจะยอมแลกดวงตาขวาของตัวเอง เพื่อใช้แขนของปีศาจผีได้ครับ โดยในสัญญานี้จะไม่เหมือนกับที่จิ้งจอกทำกับอากินะครับ เพราะของอากิคือพอแลกแล้วถ้าจะใช้งานครั้งต่อไปก็ต้องแลกอีก แต่ของฮิเมโนะคือแลกครั้งเดียวและใช้ได้ยาวๆเลย เรียกได้ว่าเจ็บแต่จบจริงๆคนนี้ และในสัญญาครั้งที่สองที่ฮิเมโนะได้ทำกับปีศาจผี คือการที่ฮิเมโนะยอมสละร่างกายทั้งหมดของเธอ แลกกับการที่เธอจะสามารถใช้พลังทั้งหมดของปีศาจผีได้นั่นเองครับ ต่อมาคือสัญญาของปีศาจคำสาปครับ โดยคนที่ทำสัญญากับปีศาจคำสาปในเรื่องโผล่มาสองคนคืออากิและซานตาคลอส ในสัญญาของอากิคือการแลกอายุขัยส่วนใหญ่ของเขา ปีศาจคำสาปจะทำการปลิดชีพเป้าหมาย หากอากิใช้ตะปูแทงที่เป้าหมายครบสามครั้ง ตะปูในที่นี้อากิใช้ดาบคาตานะที่มีปลายแหลมเหมือนตะปูนะครับ ส่วนในสัญญาของซานตาคลอสแลกเปลี่ยนกับประสาทสัมผัสที่นิ้วของเธอ ปีศาจคำสาปจะทำการปลิดชีพเป้าหมาย หากซานตาคลอสใช้ตะปูแทงที่เป้าหมายครบสี่ครั้ง ต่อมาคือสัญญาของปีศาจงูและซาวาตาริอาคาเนะครับ แลกเปลี่ยนกับการให้ปีศาจงูกินเล็บข้างหนึ่งของเธอ เธอจะสามารถเรียกงูมาโจมตีได้ แต่ถ้าเธออยากใช้ความสามารถของปีศาจงูที่สามารถคายปีศาจที่งูกินเข้าไปและเปลี่ยนมาเป็นพวกได้ ซาวาตาริจะต้องสูญเสียเพิ่มครับ โดยในตอนที่ซาวาตาริใช้พลังนี้ด้วยการแลกเปลี่ยนกับอะไรบางอย่าง ทำให้เลือดกำเดาของเธอไหลออกมาครับ สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจอนาคตและอากิครับ ปีศาจอนาคตทำสัญญากับนักล่าปีศาจหลายคนในเรื่อง แต่ที่เด่นๆเลยก็คงหนีไม่พ้นอากิ ในสัญญาคือแลกเปลี่ยนกับให้ปีศาจอนาคตมาสิงอยู่ในตาขวา อากิจะสามารถมองเห็นอนาคตไม่กี่วินาทีข้างหน้าได้ครับ และที่การทำสัญญาครั้งนี้อากิไม่สูญเสียอะไรเลย เป็นเพราะว่าปีศาจอนาคตมองเห็นอนาคตที่น่าอนาถของอากิครับ มันเลยอยากเห็นอนาคตนั้นด้วยตัวของมันเอง และในสัญญาฉบับต่างๆที่ปีศาจอนาคตได้ทำกับคนอื่นนอกเหนือจากอากิ เนื้อหาก็โหดเอาเรื่องเลยครับ บางคนก็แลกด้วยอายุขัยครึ่งหนึ่งของที่เหลืออยู่ หรือแลกด้วยดวงตาทั้งสองข้างกับประสาทรับรสและกลิ่นไปครับ ต่อมาคือสัญญาของปีศาจไต้ฝุ่นและนักฆ่าไร้ชื่อคนหนึ่งครับ เนื้อหาสัญญาคือปีศาจไต้ฝุ่นจะมอบพลังของมันให้กับเขา แลกเปลี่ยนกับเขาจะต้องส่งตัวเดนจิให้กับปีศาจไต้ฝุ่น ซึ่งสัญญานี้ก็ล้มเหลวเพราะนักฆ่าถูกเลเซ่สังหารไปก่อนครับ เนื้อหาสัญญาคือแลกเปลี่ยนกับชีวิตของพวกเขา ปีศาจนรกจะส่งมาคิมะกลับไปยังนรก สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจความมืดและซานตาคลอส เนื้อหาสัญญาคือซานตาคลอสจะต้องนำตัวเดนจิไปยังนรก แลกเปลี่ยนกับปีศาจความมืดจะมอบเศษเสี้ยวพลังของมันให้กับเธอ ต่อมาคือสัญญาของปีศาจเชื้อราและนักล่าปีศาจสองคนครับ เนื้อหาสัญญาคือแลกเปลี่ยนกับเลือดบางส่วน พวกเขาจะสามารถใช้พลังของปีศาจเชื้อราได้ สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจปืนและประธานาธิบดีอเมริกาครับ สัญญาคือแลกเปลี่ยนกับอายุขัยหนึ่งปีของพลเมืองอเมริกันทุกคน ปีศาจปืนจะทำการสังหารมาคิมะครับ สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจควบคุมและอากิครับ เนื้อหาสัญญาคือปีศาจควบคุมจะมอบพลังให้กับอากิ แลกเปลี่ยนกับเขาจะต้องมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอ ต่อมาในเรื่องได้มีการเปิดเผยสัญญาอีกฉบับครับ นั่นคือสัญญาของปีศาจควบคุมและนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เนื้อหาสัญญาคือ ปีศาจควบคุมจะทำงานให้กับญี่ปุ่น แลกเปลี่ยนกับความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นกับเธอ จะถูกโอนไปยังประชากรญี่ปุ่นแบบสุ่ม เป็นอุบัติเหตุหรืออาการเจ็บป่วยตามแต่สมควรครับ ต่อมาคือสัญญาของปีศาจลงทัณฑ์และนักล่าปีศาจสองคนครับ แลกเปลี่ยนกับราคาที่ไม่ทราบแน่ชัด ทั้งสองจะสามารถใช้พลังของปีศาจลงทัณฑ์ได้ สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจตั๊กแตนและนักล่าปีศาจไร้ชื่อสองคนครับ แลกเปลี่ยนกับราคาที่ไม่ทราบแน่ชัด เมื่อพวกเขาปรบมือจะสามารถเรียกแขนของตั๊กแตนออกมาโจมตีได้ครับ สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจเลือดและเดนจิครับ เนื้อหาสัญญาคือปีศาจเลือดหรือพาวเวอร์จะมอบเลือดของเธอให้กับเดนจิ แลกเปลี่ยนกับเดนจิจะต้องไปตามหาปีศาจเลือดที่กลับมาเกิดใหม่ และเปลี่ยนเธอให้กลับมาเป็นพาวเวอร์ดังเดิม สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจสงครามและอาสามิทากะ เนื้อหาสัญญาคือ ปีศาจสงครามจะเข้ายึดร่างของอาสามิทากะ แลกเปลี่ยนกับปีศาจสงครามจะทำให้เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจไฟและอีกหลายคนในเรื่อง โดยมีคนจำนวนมากครับที่ทำสัญญากับปีศาจไฟ และผู้คนเหล่านั้นก็เชื่อว่าพวกเขากำลังทำสัญญากับปีศาจแห่งความยุติธรรมอยู่ โดยคนที่ทำสัญญากับปีศาจไฟไปก็จะมีหัวหน้าห้องของอาสะ ยูโกะ ผู้อาวุโสจากลัทธิ Chainsaw Man สาวกลัทธิ Chainsaw Man อีก สามแสนห้าหมื่น คน และสุดท้าย Chainsaw Man ตัวปลอมครับ ซึ่งในตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ ก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมาแน่ชัดเกี่ยวกับ Chainsaw Man ตัวปลอมครับ ซึ่งผมก็ขอใส่ไว้ก่อน รอมีข้อมูลเปิดเผยออกมาเพิ่ม เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีครับ โดยคนที่ทำสัญญากับปีศาจไฟ จะสามารถเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นครึ่งปีศาจได้ และลักษณะจะแตกต่างกันไปตามแต่คนนั้นๆครับ ในกรณีของยูโกะเหมือนจะสามารถอ่านใจคนอื่นได้ด้วย โดยคนอีก สามแสนห้าหมื่น คนที่ทำสัญญากับปีศาจไฟไป ก็โดนเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นปีศาจที่มีรูปร่างเหมือน Chainsaw Man ที่ไม่มีสติครับ สัญญาต่อมาคือสัญญาของปีศาจ